ช่องทางลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่าน สี่ ค่ายมือถือสำหรับประชาชนทั่วไปมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ ตอนนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เปิดรับจองคิวฉีดวัคซีนนะคะ ผ่าน สี่ ค่ายมือถือแล้วนะคะสำหรับ ดี แท็ก นะคะ True แล้วก็ AIS นะคะ แล้วก็บริษัทโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่า เอ็น ที นั่นเองนะคะ โดยประชาชนนะคะที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถลงทะเบียนรับวัคซีนได้ฟรีเลยนะคะ ซึ่งสามารถจองได้ทั้งทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ทางช็อปทางหน้าร้านได้เลยนะคะ จะไม่มีการรับ walk in นะคะ เพื่อลดปัญหาการรอคิวนาน แล้วก็ลดความแออัดด้วยค่ะ โดยจุดบริการนะคะ จะอยู่ที่ศูนย์การฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อนะคะ เปิดรับจองนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ตั้งแต่ เก้าโมงเช้า เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ได้เริ่มฉีดเนี่ยวันที่ เจ็ด นะคะ มิถุนายน ตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะคะ จนถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ ไปดูช่องทางของแต่ละค่ายกันค่ะ ค่ายแรกนะคะ ดี แท็ก ค่ะ สามารถลงทะเบียนนะคะ ได้ทั้งทาง ดี แท็ก App นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแท็ก ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ และทางช็อปของ ดี แท็ก ค่ะ และยังสามารถลงทะเบียนให้กับครอบครัวได้อีก สอง รายชื่อด้วยนะคะ ต่อไปของ True นะคะ True เนี่ยสามารถกดดอกจันนะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ด กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก แล้วก็จองคิวได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นทาง วัคซีน ดอท ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต นะคะ หรือว่าจะเป็นทางช่องทาง คิว อาร์ Code ค่ะ ตามสื่อของ True ที่เขาปล่อยออกมาค่ะ และค่ายที่ สาม นะคะ ก็คือของ AIS ค่ะ ได้ที่ช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ที เอช ค่ะ แต่ว่ามีข่าวว่าของ AIS เนี่ยเต็มไปแล้วนะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรไปถามได้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งหก นะคะ จะมีคู่สายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ คู่สายด้วยกันนะคะ ที่สำหรับตอบข้อสอบถามแล้วก็ข้อสงสัยต่างๆนะคะ ก็จะสามารถโทรสอบถามได้นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันเลยค่ะ โดยการรับวัคซีนนะคะ จะมี สี่ ขั้นตอนง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปถึงเนี่ยเขาก็จะให้วัดอุณหภูมิก่อนนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดความดันค่ะ แล้วก็ ให้ใบยินยอมการรับวัคซีนนะคะ พร้อมกับใบคัดกรองค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่มีประวัติการแพ้ยารุนแรงนะคะ หรือว่าหรือว่าผู้ที่กินยาต้านลิ่มเลือดนะคะ ละลายลิ่มเลือดที่ทำให้เลือดเนี่ยแข็งตัวช้า ก็จะส่งไปให้แพทย์นะคะ คัดกรองอีกทีหนึ่งนะคะ ที่จุดดูแลผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงค่ะ ขั้นตอนที่สอง ลงทะเบียนโดย คิว อาร์ Code ที่เราจะได้มาตอนที่เราลงทะเบียนจองไว้นะคะ พร้อมกับแสดงบัตรประชาชนตัวจริงของเรานะคะ และ ลงนามใบยินยอมรับการฉีดวัคซีนค่ะ แล้วเราก็จะได้ใบนัดเพื่อฉีดเข็มที่สองมาด้วยค่ะ จุดที่สามนะคะก็คือจุดฉีดวัคซีนค่ะ จุดที่สี่นะคะก็คือจุดที่พักเพื่อรอสังเกตอาการผิดปกตินะคะ สามสิบ นาทีหลังฉีดนะคะ ใน ในระหว่างนี้นะคะก็จะให้เราเนี่ยทำแบบประเมินนะคะในไลน์หมอพร้อมนะคะ ถึงอาการไม่พึงประสงค์ต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เรา พร้อมกับ ออกใบรับรองการฉีดวัคซีนให้เราด้วยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทั้งสี่ขั้นตอนง่ายๆเนี่ยจะไม่เกิน สี่สิบห้า นาทีนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ใครที่ลงทะเบียนผ่านช่องทางต่างๆที่พูดมาเนี่ย มีปัญหาติดขัดนะคะ หรือว่าไม่สะดวกที่จะลงทะเบียนด้วยวิธีนี้นะคะ ก็มีวิธีการลงทะเบียนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าที่มินิมาร์ทใกล้บ้านคุณมีที่ไหนบ้าง และต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ